สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไมค์ยืนเคียงข้างปุ๊กลุกในวันสูญเสียคุณแม่นับว่าเป็นข่าวเศร้าที่ทำเอาครอบครัวของสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์แทบจะทำใจไม่ได้เมื่อคุณแม่ของสาวปุ๊กลุกได้จากไปอย่างสงบหลังจากที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนานกว่า3เดือนจากโรคหลอดเลือดในสมองแตกซึ่งก่อนหน้านี้สาวปุ๊กลุกยังได้ออกมาเผยความรู้สึกถึงคุณแม่ด้วยว่าพวกเราจะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดนะคะแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะอัครทูตเปาโลกล่าวไว้ว่าเราไม่ควรเป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนที่ไม่มีความหวังเพราะเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาทุกคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นและได้พบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในวันที่ท้องฟ้าพร้อมกับผู้เชื่อที่ยังมีชีวิตอยู่เรามั่นใจว่าสักวันหนึ่งในสวรรค์ความตายจะไม่มีอีกต่อไปการคร่ำครวญการร้องไห้และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปในสถานที่แสนวิเศษนั้นเราก็จะอยู่กับองค์พระเจ้าผู้เป็นเจ้าเป็นนิจคริสเตียนมีความหวังว่าจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันชั่วนิจนิรันดร์กับพระคริสต์และผู้เชื่อที่เรารักซึ่งได้ตายจากไปเมื่อคนของพระเจ้าจากโลกนี้ไปจะไม่พูดว่าลาก่อนแต่จะพูดว่าแล้วพบกันใหม่แล้วพบกันใหม่นะคะแม่คิดถึงทุกวันนะคะนอกจากนี้ทางด้านของหนุ่มไมค์ ภัทรเดชยังคอยอยู่เคียงข้างสาวปุ๊กลุกไม่ห่างจนถึงวันสุดท้ายที่สาวปุ๊กลุกส่งคุณแม่ขึ้นสวรรค์หนุ่มไมค์ยังไปร่วมงานคอยปลอบสาวปุ๊กลุกอยู่ตลอดด้วยพร้อมทั้งล่าสุดหนุ่มไมค์ ภัทรเดชก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงสาวปุ๊กลุกว่าความจริงก็คือแม่ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วแต่เราก็ต้องอยู่ต่อสู้บนโลกใบนี้แม่คงอยากให้ความคิดถึงนั้นเป็นรอยยิ้มเป็นกำลังใจมากกว่าน้ำตาเรารู้เธอทำได้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้และไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเราอยู่ข้างเธอเสมอนะขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ